แน่บางเฮ็ดไหน แน่ไม่ล้นไหน
สวัสดีจ้าช่องแม่เพรียว ชาแนล ค่ะ
ไม่ล้นหรือว่าไม่ลงว่าไทยเจไม่ไปไม่ได้เอาไปกินไม่ล้นกี่
อ๋อขอบคุณ
โตเต็มมาให้กี่ละหรือว่าขนาดล้นไหนแน่วะเฮ็ดตัวไหน
งวด เขาจะยังทำนั้น
กระเตาโอเค เดี๋ยวไปอี เจาะป่าบึงเจาะจะกาบึงคอยดูให้กระจูกับบิดเลย
นี่นะคะ
เจอปะ
จูสะเดามาให้เปิดสวยประมา
ส้มตำ
เด้านะ
สมองเด้อไหมมาเฮอมาอีปีเลยจูเลย
ที่จูจะเด้าได้ไหม
มีหอยโข่งพร้อมค่ะ
เพื่อนเลอะเด้เพื่อนจับปืนได้เพื่อนจูแต่เลอะอย่างขนาดนี้วะ
อ๋อเออจะอนช่องก็
เออ เย็นหรือยัง
เอาอันไหม
เตะลงก่อนเนาะ
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่มีทุกอย่างเลย
ยังแซ่บไม่แซ่บไปเกี่ยวปะงดอีฟ
เออมีทุกอย่างเลยพอดี
หอยก็มี
ตัวเด้อ
บางความบังเอิญมาส่งลูกแล้วก็ ขี่รถก็จะมาเหมือนกันแหละพอดีฮอตดีสถานีโซ่ ก็เลยมาดามพลโทนำเจ๊อยู่ไหน ทางนี้เนี่ยเตรียมไปตั้งเวทีแล้วเพิ่นว่า เดี๋ยวก็ไปหาเลาะเอาเก็บมากระทินแก่นะคะท่านผู้ชม
เกลีเด้
แก่อีหลีค่ะ
โอ้แม่นเกเป็นลิงแล้ว
เอ๊ะจำดำปะ
แก่อีหลีค่ะแก่แก่
เก
เกพ่อไปทิมแล้ว
ยิ่งเกยิ่งมันเด้ยิ่งเกยิ่งมัน
แก่อีหลีค่ะแก่แต่บ่แม่นแก่ธรรมดาแก่จนแก่จนดำ
แกจะไปทิมแล้ว เราจะกินนึงอ่ะเรายืนจอนโต๊ะไอ้
เกกินบ่ได้
แก่จนกินบ่ได้ค่ะ
อย่าแต่เราทวงก็เอาบ้างก็โค
นี่นะคะนี่โอ้ยแซ่บขนาดเลยท่านผู้ชม
จอยเนาะ
มาหอยโข่ง
ต้องกันโฉบนะ
มีมาหอยโข่งนาแก้มอีกค่ะนี่
บุ้งพุทธโตโลเท่าเราหิวข้าวคนเด้
ตอน
อืม
กองเขาน้อยคาพัวได้หันเด้
ตอนตอนปลึม
โข่งนาเต็มกาละมังเลย
เอากล้องก็น่าคาแม่คาพ่อเลี้ยงวังในดอนนี่
เอากองเขา
อืม
อยู่ดอนในดอน
น้อยคาพอเรียกอีกเยอะ
ไม่ได้
เออ
ตอนแรกปลื้มเลยเนาะช่วยกันตามปลื้มเลยเนาะ
เอาเอาต้องเอาทะลุหนึ่งเนี่ย
ก็จอยตกปลึม
ขนมจีนจ้า
พอจนจีกครึ่ง
เนาะจะ โตเกะกับปลื้มเนี่ย
ใส่ใส่เบิ่งดู
เอ๊ะจะเอาทะลุนี้
เออ
ใส่ บ่เออ
มาเด้อกินเด้อนี่
อืมไม่ไปลงบอกอะไรมาเลิกกินเลยนี่
มาเอ้ยเอานึ่งบุงเนี่ยซอง
เอาหาเบาะน้องเพื่อน
ตัวมาเอียอุ้งกับจีเด้อมันมีตัวอุ้งตัวแมวอุ้ง
โอ้แซ่บ แซ่บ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 
เอาลูกกันเนอะ
เออแซ่บขนาด
มาเด้อค่ะเด้อมากินเด้อ
เสียงความจอยเหรอให้เจีย
เยี่ยม
อืม
อืม
เยี่ยมเลย
เข้ากระจกกระเด้อเข้าเด้อมันยังยามันลมโกก
เข้าก็เข้าเข้าก็เข้าดอกฝ้ายนะคะนี่
จ้า
ดอกฝ้ายค่ะกระสอบค่ะ
อืมอีเตียวตัวไหน
ผมมีนาให้กินดอกไฟนะอืม
ค่ะ เดี๋ยวติดตามต่อนะคะ
เอ้ยนะ ได้รอมันลูกจ้ะ
อ๋อต้องเกี่ยว